ลวดลายพื้นฐานงานจิตรกรรมไทย หนึ่ง ตัวเหงา ตัวเหงาจะมีลักษณะหน้างอคอโค้ง ตรงจมูกลายจะมีลักษณะเป็นขดก้นหอย ส่วนคอของลายจะมีลักษณะโค้ง ยอดลายจะมีลักษณะเรียวแหลม ตัวเหงาจะมีความสำคัญมากในงานจิตรกรรมไทย เพราะตัวเหงาเป็นโครงสร้างสำคัญในการเขียนลวดลายกนกหรือลวดลายต่างๆ ให้ออกมาสวยสดงดงามตามแบบฉบับดั้งเดิม คราวนี้เรามาดูวิธีการเขียนตัวเหงากันนะครับ ให้เริ่มจากการวาดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ จากนั้นให้เขียนเป็นลักษณะของเส้นโค้งนะครับ ขดเป็นรูปของจมูกลายนิดนึงนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปให้มียอดแหลมนะครับ แล้วลากลงมาโค้งตามเส้นเดิมนะครับ ต่อมาเมื่อเราวาดรูปตัวเหงาเริ่มชำนาญแล้วก็เริ่มวาดโดยการไม่มีโครงสามเหลี่ยมนะครับ ได้เลยครับผม เราก็จะได้ตัวเหงาที่สวยงามนะครับ คราวนี้มาถึงในเรื่องของชิ้นงานของเรานะครับ ครูแบงค์จะมอบหมายงานนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ไปวาดรูปตัวเหงามาจำนวน ยี่สิบ ตัวด้วยกันนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็นำมาส่งครูแบงค์ผ่าน Google Classroom นะครับกำหนดส่งภายในวันจันทร์ที่ สาม สิงหาคมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ